นี้ผมจะทำ machine กันนะครับ ก็ก็คือเครื่องย้อนเวลานะครับ นี่คือเครื่องย้อนเวลาของผมนะครับ โอเค ครับ เราได้เตรียม เราต้องเอาป้ายมาวักนะครับ เอามาไว้นะครับโอ้โหช่วงนี้ภาษาไทยตก ครับ เราจะเอา เอาหมายเลขอะไรที่ก็ได้ที่เราต้องย้อนที่เราจะย้อน นะครับ ก็คือผมจะเอาหนึ่ง หนึ่งล้านละกันนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนึ่งแสนปีละกัน โอเคหนึ่งแสนปีนะครับ ถ้าใครเข้าตรงนี้ครับ จะเกิดสิ่งปฏิกูลเกิดขึ้นครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค มาแล้วครับ อือหือมันกับแหลกเลยทีเดียว โอ้โห jungle อือหือ jungle ตรงนี้เป็นทะเลทราย โอ้ my god เราจะหาพีระมิดเจอหรือไม่อ่ะ เห็นแต่ภูเขา
อ่ะห้อยเลยเหรอ
โอ้ my god วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม อันนี้แค่เล่นสนุกสนุกเท่านั้นนะครับ ไม่จะล้อเลียนอะไรท่านโปรดทราบ ทราบจริงๆ ทราบ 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 บ๊ายบายครับ